อึ๊บ อึ๊บ ยับซับยับปึ๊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 บขวาปึ๊บสี่หนึ่งสองสามสี่ไว้หน่อยไว้หน่อยสี่มัดหนึ่งสองสามสี่สี่มัด ไว้กว่านี้ ไว้กว่านี้ กว่านี้ อีกที อีกที ปึ๊บปึ๊บเสียบปั๊บเสียบปั๊บศอกปึ๊บเตะมา ปึ๊บเตะมาปึ๊บเตะมา ปึ๊บเสียบปึ๊บศอกปึ๊บเตะมา
ปวดขี้ว่ะ
ขามาปั๊บขามา ปึ๊บขามา ปึ๊บขามาปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเสียบปึ๊บเตะ
บอกว่าไม่เจ็บไงนี่ขนาดเตะเตะยังเจ็บเลย
ลุกขึ้นดีๆลุกขึ้นดีๆขาอ่อนดิ มายับ ยับขวาปึ๊บเตะมา เอาใหม่เตะมา เตะมา
ไอ้ไอ้ไม่ใช่ทีนี้สิราคาทีนี้มาเจ็ดแปด
เก่งขาอยู่ เก่งขาอยู่ปึ๊บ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 สาม สาม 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 เร็ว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  เร็ว อ๊บ อ๊บ สิบพอดีต่อสิบชุด ปึ๊บเตะสิบทีหนึ่งไม่นับ
โอ้ยพ่อเกือบ
เตะสิบทีฮึบ ไม่ต้องเดินมา
จะได้ฝึกไง
สิบสี่มัดสิบชุดอึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปึ๊บปึ๊บสิบที ฮึบ ห้าฮึบ ฮึบ เก้า สามอ่ะสิบชุดเร็วปึ๊บ สาม สามอ่ะสี่ไม่ไม่นับ ไม่นับ ไม่นับห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบปึ๊บปึ๊บเสียบเข่าปึ๊บเสียบปึ๊บเสียบปึ๊บศอกปั๊บเตะมา เตะมา ห้าสิบวิ หมดหมด หมด แยบ แยบขวาหนึ่งสอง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  หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บขวาปึ๊บศอกสิบชุดเร็ว สิบชุดสามารถหนึ่ง สองสาม สี่ ไววันนี้สี่สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบปึ๊บปึ๊บสิบทีแล้วสิบที หนึ่งแล้ว สอง สาม อย่าเดินมาอย่าเดินมาอย่าเดินมาเดินมาทำไม จะเดินมา หมัดเดินมาทำไมสามแล้วสามอยู่ เร็วปึ๊บ สี่อย่าเดินมา
ไม่รู้เอารถอะไรมา
หก เจ็ด แปด เก้า
ไม่ไหวแล้ว
ปึ๊บสิบไม่นับ ไม่นับ
ว้า
ปึ๊บ ไม่นับ เอ้า เฮ้ยบาย